เคยได้หรือเปล่าเนี่ยมันเครื่อง
ถ่ายได้แล้วมั้งนานแล้ว
ยังบ่คุ้นเลยอะ
ยังไม่คุ้นเลยเหรอเอาไปใช้เหรอ
เอาที่ดี
ครับ ครับผมก็สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะมาผ่าตัด เจ้า อะไรดีชื่ออะไรดีตัวนี้ ไม่ใช่ตัวแรงนะครับตัวแรงอยู่ในบ้าน เป็น RT 140 Thunder X ของพ่อตานะครับ เครื่องก็ดีๆนะครับไม่ได้มีดังอะไรนะเพียงแค่ ลูกปืนตับตัวนี้คอนนิดนึงนะครับก็เลย ตัดสินใจ เปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ช่วงมีงานก็ อันนี้นะครับไม่มีเวลา นี่นะมูเล่ยังไม่เคยเปิดนะครับเดี๋ยวจะทำการเปิดวันนี้แหละ อาจจะเปลี่ยนลูกปืนนะครับไม่รู้ว่าผมจะ เอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับ ทำมาอย่างนั้นก็ถ้าเกิดว่าประกอบไปเป็นก็ไปหาสมคิดนะครับ <laughs> ให้พี่สมคิดประกอบให้ ท่อตัวนี้ก็ของช่างบุญนะครับนี่มาอยู่กับพ่อตานะครับ ชุด ID กับไอเสียนะครับชุดนี้ 2,000 บาทนะครับราคาถูกมากเลยนะ ชาละวันท่อซิ่งนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปฝั่งโน้นกันนะครับ <laughs> ล้อมันไม่ดีอ่ะ
ศูนย์แตกไปแล้วมั้งข้างนั้นนะ
ครับ
โอ้ศูนย์แตกแล้ว
<laughs> ลองดึงถอยหลังเอานะ รถไปก่อน ต้องดึงถอยหลัง ตรงไหนดิรถลุงออดจะออกไหมเนี่ย
จะออกหรือเปล่าไม่รู้ตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้ครับแอบ
ออกถึง
จะมาผ่าตัดฝั่งนี้นะครับ เจจินอีกแล้วตามมาบ่น <laughs> ฝากผลงานให้เจจินด้วยนะครับนี่ ก็
สวัสดีค่ะ
นี่ จะครบ1,000 ซับวันนี้แหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะมาเปิดนะครับ เปิดแต่ว่าตอน ซ่อมไม่รู้นะครับ ก็จะถอด ไอดีกับไอเสียออกก่อนนะครับ ถอดตัวนี้ก่อน ถอด ในสกัดได้ไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวเด็กสกัด
หัวตอก
ครับกับเสียหัวหมด
ตัวหัวตอกอย่างเดียว ที่ในหนังเล็กนั่นทั้งนั้น
ก่อนก็ได้มั้ง จะถอด ตัวนี้นะครับ สำคัญมากตัวนี้ ใครจะมาซื้อเครื่องก็ต้องดูตัวนี้นะครับเป็นอันดับแรก เปิดมาหรือเปล่า ต้องระวัง อย่าให้ตัวนี้ ยับมากที่สุดนะครับพยายามถนอมตรงนี้ไว้นะครับ เปิดฝาสูบเลยนะครับ
เหยียบไปสิเหยียบอันนี้ไว้เออ
แน่นมาก
สองตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกตัวนอกนี่
อันนี้เราเข้าขันมาแล้วนะ
ตัวในมัน
โอ้ไม่ได้ขัน
ตัวนอกมัน
แต่ว่าสปริงเราเขาเปลี่ยนมา สปริงวาล์ว ตัวนี้อีก ค้อน
ตอนไปเลยมัน
น้ำเขียวมาก
ยาจบแล้ว
<laughs>
เนี่ยออกมันจะเปียกอีกแล้ว
เอาไว้นี่เลย
เปียกนะ อย่างนี้
วาล์วเดิมนะครับเช็คก่อน
ลากมาทางนี้เปียกน้ำเร็วๆ
เท่ากันไหมเนี่ย เท่ากันเนาะ แต่ใส่ ไม่ถูกอีก
น้ำลง้
โอ
มันทางนี้เป็นเบานี่หวะ
มีหลุมด้วย
<laughs> ลูก
พี่เอ โอเค โอ้แฉะหมดเลยเนี่ย เปิดฝาข้างนะครับ
แกะออกมาได้หลายชิ้นแล้วนะ
หรือได้ซ่อมไม่ได้ ของจริง
ทำไม่ได้ไม่เป็นไรใส่ให้มันเหมือนเดิมก็พอ
ใส่ไม่เหมือนเดิมมาติ ได้ น็อตหลุดเด้อ
อ๋อ ไม่แน่นเท่าไหร่
ไม่แน่นแต่ตัวนี้แหละจะแน่นเลย
มีเล็กดูดกันด้วย
ครับ เอ้ยมีเล็กดูดด้วย แต่ค้อน คอออกก็ได้
มีเล็กดูด
ฮะ เคาะเลย เคาะเรื่อยๆ โอเค หลุดละ
บนละให้อะไรมั้งบน ริมละมั้ง ริมหลุดมาบวงหมดอ่ะ ให้ประตาจับไว้ก็อีกหน่อย
ฮะ
ให้ประตาจับไว้มัน พออีกหน่อย
<laughs> ครับ
บนริมน่ะ ริมกับ
ขอตีสักหน่อย
ว่านั่นแหละ
ไม่กล้าทำแรง <laughs> ครับ
อย่างเนี้ย
ฮะ
บนริมมัน
ขออีก ขออีก อีก
ไว้
อีก นิดเดียว ริมยังสวยนะครับ ใช้ได้อยู่
เป็นพวกอะไรนี่แน่นอน
สิ้นยังไม่รั่วครับ
เดิมอยู่
เปิดฝาข้าง
น้อยๆนั่นเลย
เดี๋ยวเราจะเปิดฝาข้างตอนนี้นะครับ เป็นอันจะเสร็จสมบูรณ์ ตอนซ่อมก็ตัวใครตัวมัน <laughs>
ก็ติดผมไอ้ตัวมันอ่ะ
ลืมขันน็อตอะไรมาเนี่ยออกยากแท้
เขาเนี่ยเป็นผ่ากาว
โอ้นี่อีกตัวนึง <laughs> พี่สันเนี่ยมั่วจริงเลยเนี่ย
เขา ผ่าเขาดีแต่
<laughs> พี่สันเนี่ยมั่วเหลือเกิน
ล้าง มีลูก
แล้วก็กุมงัดอยู่
แล้วก็ ชอบ
มันไม่ได้ถอดยากขนาดนี้นี่ <laughs> ขนาดถอดยังไม่รอดเลยแล้วจะประกอบจะรอดไหมเนี่ย โอเค นี่นะครับสปริง สำนักไหนนอนเนี่ย
สิ่งคันเร่งไง
สองตัวคู่เลย
สปริง3ตัว โอ้ สุดยอด แคมเดิมนะครับ โอเคก็จะถอด
ได้แล้ว
ไหนยัง
ได้แล้ว
เดี๋ยวถอดฝั่งนี้ก่อน แน่นตัวนี้ครับใช่ทั้งนี้แหละ
มันเปล่า
ฝั่งซ้าย มันจะแน่นตัวนี้ จะถอดก้านออกมาก่อนนะครับ ครีมก็ไม่มี
นี่บอกคุณทาง
ครีมทางพอมีนะ
ตัวอย่างนี้
เดี๋ยว นี่ก็ได้ หัก เดี๋ยวรอครีมดีกว่า โอ้ชาร์ป
เอาจุเลย
สึกนิดนึง สงสัยจะได้เปลี่ยนทิ้งเลย
เปลี่ยนใหม่
หลายนิดนึง น่าจะเปลี่ยนทิ้งเลยเดี๋ยวพาข้อเสียไปด้วย ตัวละไม่กี่บาท
ตอนมันเข้ามาลง
ขอถอดยางฟังนะ ถอดมาแล้วอ่ะ
ถอดไม่แล้วน็อต
ถอดนั่นก็
มีตัวเดียวไหมน็อตอ่ะ
ครับ
ตั้งแล้ว
ที่ถอดไปแล้วตัวนึง ถอดออกตัวเดียวนะ
ถ่วงไม่ดัง ถ่วงไม่ต้องเปลี่ยนนะ ถ่วงยังได้นะครับ แคม นะพอเล็กนะ ไปปะ ถอยไหม แหวน
แว่นเป็นอะไรปะ
แหวนก็ไม่เป็นนะก็ยังไม่หลวมนะ
ยังไม่เปลี่ยน
จะเปลี่ยนไหมล่ะ
เปลี่ยนนี่ไม่เปลี่ยนเราแกะแล้ว
<laughs> ถ้ามันตัวไม่หลายบาทก็เปลี่ยนเลยก็ได้ครับ
อ๋อ
ครับ
แกะแล้วเนาะ
ครับ เปลี่ยนไปเลยแหวน
มันก็บ่เท่าไหร่หรอกแค่
ต้อง
เอาแค่นี้แหละไป
ตับนี้กับตับนี้
ครับ ยกอันนี้ไปให้เขาดูร้านอะไร
อ๋อ
ครับ ก็หาพันผ้านี้ไว้ เดี๋ยวคอละเดี๋ยวคอ อันนี้ ครับ
เอาผ้าแหละผ้าเก็บใส่
ผ้าอันนี้เอง นี่ก็ได้ จะได้ไปซื้อ
ให้ร้านหัก
ครับ
คืนให้อีก
ไม่ใหญ่เกิน นั้นช่างคานเอ็นเอากระดาษไอ้ข้าวของปิด
ครับ นี่ก็ได้ โอเคนะครับผมก็ถอด เสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวแต่ขี้โกง
ตอนซ่อมก็ตอนประกอบก็ <laughs> เดี๋ยวคอยดูกันเดี๋ยวคอยดูว่าจะเป็นยังไงนะตอนประกอบนะครับผม เราจะได้ไปซื้ออะไรนะครับซื้อแค่ ลูกปืนนะครับตัวนี้นะครับ2ตัว
ก็แหวน
แล้วก็แหวนชุดหนึ่ง ชาร์ปมันสึกนิดนึงนะพอเอาป่ะ
นิดนึงก็ต้องเปลี่ยน
เนี่ย
คือก็ต้องเปลี่ยน
ตัวไม่กี่บาทเปลี่ยนเลยเนาะครับชาร์ป เปลี่ยนไปเลยครับ ก็จะมีชาร์ปมีลูกปืน2ตับก็แหวนนะครับแค่นี้นะที่จะต้องเปลี่ยน ก็ประเก็นนะครับ
นะ ผมไม่ได้เปลี่ยนหรอกมั้งเห็นดีอยู่มั้ง
ประเก็นยังดีอยู่เลยอะยังไม่ขาด
ฝาสูบ
ครับ
ตาพร้อม
เก็นยังไม่ขาดเลย
ขาดก็ต้องเปลี่ยนใหม่
เพราะว่ารอยเขาแกะเปิดสปริงมาแล้วไง มันก็เลยได้อยู่ครับ ถ้ากับว่าปะเก็นก็ ไม่ต้องซื้อก็ได้มั้งเพราะว่าปะเก็นฝาสูบผมมีอยู่ เพราะว่า ปะเก็นฝาสูบยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดว่าได้เปิดแล้ว นี่นะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยววิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ